แรมทั้งหลายไปที่ทอดแคบหมู เพื่อขอน้ำมันเก่าเนี่ย ไปผสมกับดีเซลเป็นไบโอดีเซล ใช้ในเรือรบเขาบอกไม่ให้หรอก คุณต้องซื้อเพราะว่ามีคนมาซื้อเขาเนี่ยปี๊บละ120 บาท นี่ลงในหนังสือพิมพ์เลยนะฮะทหารเรือก็ตกใจบอกเฮ้ยใครจะมาซื้อน้ำมันที่ใช้แล้ว ก็แม่ค้าที่ทอดอาหารริมถนนเนี่ย นะฮะทอดอาหารริมถนนเอาน้ำมันเก่าเนี่ยมาทอดให้พวกเรากิน
เหมือนน้ำมันเครื่องเลย
ตกลงน้ำมันในที่ทอดแล้วเนี่ยมีมะเร็งเลยใช่ไหม พอทอดต่อเนี่ยอนูไหนที่ยังออกซิเจนไม่เข้าก็เข้าเพิ่มขึ้นใช่ไหมก็เป็น ก่อมะเร็ง 100% เลย เป็นกำลังสองป่ะ กำลังสาม นะฮะ เวลาคุณปิ้งอาหารเนี่ยเนื้อหมูปิ้งไก่ปิ้งอะไรเนี่ยดำๆให้ตัดทิ้งใช่ไหม เป็นสารก่อมะเร็งใช่ไหมแล้วเวลาทอดเห็นไหมดำๆ ไปไหนครับ ละลายอยู่ในน้ำมันครับไม่ใช่ไม่มีนะมีละลายอยู่ในน้ำมันสารตัวนี้เนี่ยประเทศไทยเป็นคนพบมีชื่อเสียงมาก ชื่อนะสารตัวนี้ชื่อรอล่า RAULA รอล่านะครับ คืออะไรก็คือ ไอ้ดำๆที่เวลาปิ้งเนี่ยมันอยู่ในน้ำมันก็ละลายลงไป ตกลงน้ำมันเก่าเนี่ยจะดูได้ยังไงนะฮะ ถ้าติดไฟ น้ำมันเนี่ยนะน้ำมันยังไม่เดือดมีควันขึ้นมา อันนี้เป็นน้ำมันเก่าไอ้รอล่าเนี่ยระเหยขึ้นมา น้ำมันใหม่ต้องเดือดแล้วถึงจะมีควันออกมานะครับดูง่ายนิดเดียว แม่ค้าเนี่ยไปซื้อ150 บาทนะมัน มา ทอดอาหารให้พวกเรากิน กรรมตามสนอง มันก็นั่งไปก็สูดไอ้รอล่าเข้าไปสูดไอ้รอล่าเข้าไป ปรากฏว่าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยไม่เคยสูบบุหรี่เลยดันเป็นมะเร็งปอดเหมือนคนสูบบุหรี่ ทางการแพทย์ไทยถึงตกใจก็เทรสไปในสุดก็พบว่าไอ้รอล่าที่อยู่ในน้ำมันเก่ามันระเหยขึ้นมาแล้วแม่ค้านี่ก็สูดเข้าไปสูดเข้าไป เห็นไหมฮะอันนี้มะเร็งกำลังสาม มะเร็งกำลังสี่ อันนี้สำคัญมากนะฮะ น้ำมันที่อิ่มตัว ไม่มีช่องว่างให้ออกซิเจนเข้าใช่ไหมฮะ แต่ถ้าทอดนานเกิน6 ชั่วโมง เข้าจนได้ 100% เลย ปาท่องโก๋กี่ชั่วโมง กล้วยแขกกี่ชั่วโมง KFC กี่ชั่วโมง ทิ้งไหมน้ำมันเก่า พอพร่องเติมใช่ไหมพอพร่องโอ้โห มะเร็งคลักเลย สะสมขึ้นมา นั่นแหละอาหารขยะใช่นะครับมันทอดเอาน้ำมันเก่าถ้าทอดหนึ่งกระทะอย่างบ้านเราเนี่ยทอดกระทะหนึ่งผัดแล้วน้ำมันทิ้งเลยอันนี้ปลอดภัย จะทำยังไง ก็ต้องทำอย่างนักโทษ ฟังให้ดีนะครับสมมุติผมจะกินไก่ทอดกระเทียมพริกไทยผมก็เอาน้ำมันหมูเลยมาทอด ทอดเสร็จผมก็สะเด็ดน้ำมันให้เหลือน้อยที่สุดก็ใส่จานไว้ แล้วก็ไปเอาน้ำมันข้าวโพดซึ่งจะไปลดคอเลสเตอรอลจากไอ้น้ำมันหมูใช่ไหม ดิบๆไม่โดนความร้อน ราดลงไปบนหมูแล้วคุณก็กิน เหมือนกับนักโทษกิน น้ำมันข้าวโพดโอเมก้า 9เนี่ยหลังอาหารไขมันมากๆทำอย่างนี้ได้ นะครับทอดด้วยน้ำมันหมูทอดด้วยน้ำมันเนยทอดด้วยน้ำมันพระทอดอะไรก็ตามแล้วเอาน้ำมันดีๆที่ยังไม่โดนความร้อนเลย ใส่ลงไปแทน หรือถ้าจะให้ดีคลุกกับข้าวเลยเป็นข้าวมันกินกับไก่ทอด ก็ได้นะฮะอันนี้เป็นข้อเสนอนะฮะโอเคนะเอาละแต่ในโลกนี้ก็ยังมีของดีเหลืออยู่ น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ ใครไง น้ำมันมะพร้าวเนี่ยเวลาเขาทำเนี่ย เขาจะเอากะทิมาเคี่ยวนี่ของคนไทยนะเคี่ยวข้ามวันเลย น้ำมันมะพร้าวจะลอยหน้าขึ้นมา เขาก็ตักใส่ปี๊บ ตกลงกระบวนการทำตรงนี้เนี่ยน้ำมันมะพร้าวน่ะเป็นสารก่อมะเร็งหรือยัง เป็นแล้วสิครับ เคี่ยวมาตั้งหนึ่งวันเต็มๆใช่ไหมมีแต่สารก่อมะเร็ง ไหมแต่น้ำมันมะพร้าวปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ความเย็นเช่นสกัดเย็น หีบเย็น อัดเย็น แต่อันที่ผมชอบที่สุดคืออัดเย็น เอากะทิมาแล้วอัดลงไปในหม้อนะอัดลงไปเหมือนกับเอามือคั้น ไอ้ไตรกลีเซอไรด์ตัวเล็กๆที่จะออกมาเนี่ยตัวเล็กที่สุดเท่านั้น3ตัวจะหยุดออกมาตัวเล็กมากเลย มันถึงแพงซีซีหนึ่งเนี่ย2.50 บาทที่อเมริกา ที่เมืองไทยเนี่ยซีซีละบาท แต่ใช้ลมเนี่ยอัดนะอัดเย็นนะฮะ เนี่ยบริษัทนี้คือสวนปานะเป็นของหมอนะฮะแล้วเขาจะเขียนตรงนี้เลย Cold Press Coconut Oil ไปดูยี่ห้ออื่นนะไม่มีนะหีบเย็นสกัดเย็นนะฮะ หีบเย็นสกัดเย็นเนี่ยไตรกลีเซอไรด์ทุกขนาดออกมาหมด แต่ถ้าอัดเย็นเนี่ยตัวเล็กๆแค่3ตัวหลุดออกมา เป็นไง ตัวมันเล็กมากจนกระทั่งคนที่ผอมโดยธรรมชาติตะแกรงถี่เนี่ยไอ้นี่มันเล็กกว่าตะแกรงมันหลุดออกมาได้ไม่ค้างในหลอดเลือด แล้วพอไอ้ตัวเล็ก3ตัวนี้ไปถึงที่ตับพับ มันไวมากมีความไวเขาเรียก มี high metabolism ลุกเป็นไฟพรึบเลย เผาไขมันในหลอดเลือดเผาไขมันตามภูมิก้นลดไขมันได้เด็ดสติเลยเนี่ย ดีมากๆเลยนะ อันนี้ high metabolism ตอนนี้ รู้จักคำว่า oil pulling ไหม เคยได้ยินไหม เอาน้ำมันมาอมตอนเช้า นะฮะเอาน้ำมันบริสุทธิ์นะฮะ ถ้าเปลี่ยนเป็นเอาน้ำมันนี้นะฮะน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์นะฮะ ให้ดีนะฮะ อมตอนเช้าเนี่ยเขาบอกว่าตอนเรานอนตื่นมาเนี่ยนะฮะ ไอ้แบคทีเรียที่อยู่ที่ฟันที่ลิ้นเนี่ยมันจะขยายตัวเนี่ยเป็นล้านๆเซลล์เลย อยู่ในปากเราเพราะฉะนั้นร่างกายเราก็ต้องสร้างภูมิต้านทานมาอยู่ที่คอ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคที่ปากในปากเนี่ยเข้าไปในร่างกาย นะเพราะฉะนั้นภูมิต้านทานจะต้องสูงมากถ้าใครเป็นโรคภูมิแพ้คือแพ้ภูมิต้านทานตัวเอง โรคนี้จะไม่หายเช่นโรคพุ่มพวงดวงจันทร์โรคหอบหืดโรคอะไร Psoriasis มันเรียกอะไร ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้คือเยอะแยะหมดนะฮะก็โรคข้อบางอย่างนะฮะรูมาตอยด์พวกนี้เป็นโรคภูมิแพ้เท่านั้น เพราะฉะนั้น ถ้าตื่นเช้ามาเชื้อโรคในปากเต็มเราก็อม ไอ้น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์เนี่ยในปากอมไว้อย่างนี้นะฮะ 15-20 นาที จากน้ำมันใสๆใสๆอย่างนี้ขุ่นคลักเหนียวหนึบเลย มันฆ่าเชื้อโรคหมดเพราะว่ามันเป็น high metabolism ออกซิเจนเนี่ยมันไปฆ่าเชื้อโรคได้หมดเลย บ้วนทิ้งนะครับอย่ากลืนลงไปนะครับ ถ้ากลืนลงไปก็คือกลืนแบคทีเรียที่ตายแล้วเข้าไปก็ยังต้องสร้างภูมิต้านทานอยู่ดีนะฮะ
แล้วที่บอกว่าตื่นเช้าดื่มน้ำอะไรก่อนแปรงฟันนี่มันคือแบคทีเรียด้วย
นั่นคือความโง่ของคนที่คิด เขาถามว่าตื่นเช้ามากินน้ำเยอะๆ
แบคทีเรียในปากเข้าไปด้วย
อันนั้นคือส่วนหนึ่งแต่ที่ผมกำลังจะบอกว่าตื่นเช้ามาแล้วคุณกินน้ำเยอะๆเนี่ย นะฮะ เป็นความคิดของใคร นั่นแหละคนที่คิดเนี่ยทั้งโง่ทั้งบ้า ทำไม คุณจะกินน้ำเนี่ย ร่างกายต้องขาดน้ำใช่ไหม ถ้าไม่ขาดน้ำกินเข้าไปดีไหม ไม่ดี น้ำนี่เกินเข้าไปความดันขึ้นนะครับ มีปริมาณเลือดมากกว่าปกติไตต้องขับออกเหมือนกับคนเป็นเบาหวานน่ะต้องขับน้ำออกแต่เบาหวานนี่ขับน้ำตาลออกแต่นี่ขับน้ำที่เรากินอยู่ดีตื่นมากินน้ำไปลิตรเดียวโอ้โหไตทำงานครึ่งวันก็จะขับออกมาหมด ถ้าคุณกินอย่างนี้ทุกวันเนี่ยใครตาย ไตตายหาเรื่อง เราหิวน้ำเมื่อไหร่ คือร่างกายขาดน้ำก็กิน ถ้าหิวน้ำกินได้ไม่มีโอกาสถ้าไม่หิวน้ำไปกินเนี่ยอันตราย และอย่างที่คุณบอกกินลงไปไอ้เชื้อโรคนี่เข้าไปเลย ตอนเช้าใช่ไหมแต่ถ้าอมอันนี้มันฆ่าเชื้อโรคหมดบ้วนทิ้งแล้วรีบแปรงฟันนะให้ติดตามลิ้นตามฟันออกให้หมดเลยโอ้โหสุขภาพคุณจะดีมากๆเลยนะอันนี้นะฮะ เห็นผมเนี่ย ผมใช้อันนี้มาสัก10 กว่าปีนะฮะ ผมสระหัวทุกคืน นะเช้าตื่นมาเนี่ยเอาอันนี้หยด 2-3 หยดขยี้หัวแล้วหวีจบเลย นะฮะจากนี้มาเนี่ย ผมงอกไม่เพิ่ม แต่ไอ้ที่งอกไม่ดำนะฮะงอกแรกก็งอกไปนะฮะมันไม่ดำไม่ใช่ยาย้อมผม แต่อันที่ยังไม่ดำเนี่ย ก็ไม่ดำ แล้ว ผมเนี่ย ที่หัวทำท่าจะล้านเนี่ยมันไอ้เนี่ยมันขึ้นมา งานทองนี่ขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้นี่เนี่ยกลายเป็นน้ำมันวิเศษเลย นะฮะ
แล้วน้ำมันมะกอกล่ะคะ
น้ำมันก็เป็นโอเมก้า9
ก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่โอเมก้าโอเมก้า6ใช้ได้คือน้ำมันมะกอกเนี่ยนะฮะ มันคุณภาพไม่ดีถ้าอันนี้ต้องอัดเย็นนะซึ่งตัวเล็กที่ออกมาเนี่ยมันมี high metabolism ฆ่าเชื้อโรคได้น้ำมันมะกอกเพียงแต่ว่ามันไม่ทำให้ คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ขึ้น แต่ต้องกินเย็นๆนะครับมันไปลดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ได้แต่ไม่ฆ่าเชื้อโรคไอ้นี่มัน high metabolism
ให้น้ำมันมันร้อน
แต่อันนั้นเป็นผัก ความร้อนมันจะเปลี่ยนใช่ไหมคะน้ำมัน
ไม่ใช่น้ำมันมะกอกที่อมเนี่ยมันก็เกิดสภาพนี้ได้แต่ว่าไม่ดีเท่าตัวนี้เพราะตัวนี้มันตัวเล็กที่สุดแล้วมันมี high metabolism มันฆ่าเชื้อโรคได้ดีกว่า
แล้วจริงไหมคะว่ามะพร้าวที่จากเกาะสมุยคุณภาพจะดีกว่าที่อื่น
ผมไม่ทราบวันนี้ นะฮะเขาอันนี้แรงโฆษณามั้ง
มันมีกลิ่นไหมคะมีกลิ่น มะพร้าวไหมคะ
อะไรนะฮะ
มันมีกลิ่นมะพร้าวไหมคะ
คืออันนี้นะฮะฟังนะฮะอันนี้เนี่ยบางบริษัทเอาน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์เนี่ยไปเป็นเชื้อน้ำหอม ถ้าพูดงี้มันเหม็นหรือหอม ลองดมสิฮะหอมจริง แต่หอมหอมเหมือนมีกลิ่นมะพร้าวผสมนะแต่ไปทางหอมไม่ใช่ทางเหม็น นะฮะโอเค เพราะนั้น ขวดเล็กของเขาที่ขายเนี่ยนะขวด80 ซีซีเนี่ยเขาขายซีซีละบาท ก็80 บาทแต่ขวดใหญ่นี่500 ซีซีเนี่ยเขาลดเหลือ350ถูกมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นเดี๋ยว ที่ตรงที่อะไรที่จะ อะไรเบรกกันนะฮะตรงห้องโถงเขามีขายนะฮะ
หมออันนี้เอาไว้อมอย่างเดียวเหรอคะ
อะไรนะฮะ
เอาไว้อมได้อย่างเดียวหมายถึงว่าทานเลยได้ไหม
ทานก็ดีฮะถ้าทานก็ไปลดไขมันทั้งตัวเลย มันไปเผาในร่างกายไปที่ตับลุกเป็นไฟเลย
แล้วมันมีอีกตัวหนึ่งที่
น้ำมันทุกชนิดเมื่อไรไปผัดกับข้าวเมื่อนั้นเป็นสารก่อมะเร็ง
อ้าวเขาเอาน้ำมันมะพร้าวที่มันอีกอย่างหนึ่งอะทำไว้สำหรับทำอาหารน่ะ
น้ำมันชนิดไหนก็ตามถ้าไปทอดแล้วมันจะเป็นสารก่อมะเร็ง เพราะฉะนั้นวิธีที่ผมบอกเมื่อกี้เอาน้ำมันหมูดีกว่ามันเป็นสารก่อมะเร็งยากก็ผัดอยู่สักครึ่งชั่วโมงทอดสักครึ่งชั่วโมงไม่ใช่ผัดข้องสัก10 นาที20 นาทีมันยังไม่เป็นสารก่อมะเร็งเพราะว่ามันอิ่มตัวใช่ไหมฮะแล้วก็สะเด็ดน้ำมันทิ้งแล้วก็ไปเอาน้ำมันข้าวโพดหรือน้ำมันมาน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้ราดลงไปแทน มันก็ไปลดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ที่ได้จากน้ำมันที่ทอด คือทำอย่างที่นักโทษที่อังกฤษทำอ่ะ นะ เหมือนกันนะ ไม่ใช่ฮะน้ำมันอื่นก็เป็นโอเมก้า6ส่วนใหญ่ คือจะมากินจะอะไรก็ได้นะแต่ต้องไม่โดนความร้อนไม่ว่าจะวิธีการที่ทำออกมาหรือว่าเอาไปทอดอาหารไม่ควรทำนะฮะถ้าจะทอดต้องใช้น้ำมันที่อิ่มตัว เพราะว่าในช่วงสั้นๆมันไม่เป็นสารก่อมะเร็ง แล้วเราก็ไปลดคอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์ด้วยน้ำมันธรรมดาอีกทีนะฮะตอนนี้ ผมโฆษณาผมบ้างแล้วนะครับ ตอนสมเด็จพระเทพ 48 พรรษา ผมทำงานกาชาดมาตลอดเขาบอกว่าให้ทำอะไรให้พระองค์ท่าน ผมก็ไม่มีอะไรก็มีคำถามที่ผมสอนมา 40 ปีเนี่ยนะฮะ ใครถามบ้าๆบอๆผมไม่ทิ้งนะผมจำไว้ แล้วผมไปหาคำตอบอยู่นี้หมดเช่นกินเหล้าได้วันละเท่าไหร่อยากรู้ไหม กินไวน์ได้เท่าไหร่กินเบียร์ได้เท่าไหร่ เลี้ยงลูกยังไงให้ตัวสูง มีหมดเลยกินไข่ได้วันละกี่ลูกคำถามว่าบ้านเนี่ยในนี้มีหมดสารพันปัญหาสุขภาพรวมทั้งที่ผมสอนวันนี้นะครับสายกลางการกินสายกลางการออกกำลังกายอยู่อย่างนี้หมดนะฮะ ตอนแรกก็เล่มเล็กนิดเดียวตอนนี้ตอนจะขายเนี่ย ไปที่ศูนย์หนังสือขนาดศูนย์หนังสือจุฬาขอ 35% ถึง 40% ของราคาหน้าปก ผมก็ต้องขายแพงขึ้นอีก 35% มันก็แพงมาก ผมต้องการเผยแพร่ความรู้มากกว่าผมก็เลยขายราคาทุน นะไม่ขายตามศูนย์หนังสือขายเฉพาะที่ผมมาสอนเนี่ยพอแล้ว นะฮะ อาทิตย์หนึ่ง2 วันก็ได้ลูกศิษย์ขนาดนี้ พิมพ์เป็นหมื่นแล้วนะครับนะฮะ เล่มนี้หนาขึ้นเรื่อยๆคำถามบ้าๆมาก็เติมมาในนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วพอพระเจ้าอยู่หัว80 พรรษาอันนี้เอาประสบการณ์ตัวเองชะลอได้วัยชรา นะฮะ อันนี้ก็30 บาทอันนี้ตัวนี้150 บาทเป็นราคาทุนนะฮะ ขายแล้วเนี่ยเงินนี้กลับไปพิมพ์ใหม่ เป็นต้นทุนไปพิมพ์ใหม่แต่เล่มจะหนาขึ้นเรื่อยๆนะฮะโอเคนะครับ ที่ เคาน์เตอร์นะฮะมีหมดเลยทั้งเม็ดแมงลัก น้ำมันนะฮะแล้วก็หนังสือ พัก15 นาทีครับเดี๋ยวมาออกกำลังกายสายกลางกัน
ไม่ใช่เราต้องไปขอเขานะ เพราะว่าเราไม่ต้องกติกา
ทำไม
ก็เราไปลงก่อน
เฮ้ยเขาหยุดวันไหนอ่ะ
เขา ไม่เขาลงก่อนเขาแจกตอนที่มีกิจกรรม
แล้ว sea oil ที่คุณหมอ
แล้วเราไปไหน
แต่เราไปนอนก่อนไง
สื่อสหายอ่ะ มันโอเคไหม sea oil อ่ะ
เฮ้ยเราก็มึงไปหนีเนี่ยวะ
ไม่เมื่อวาน
ดีซี
sea oil ที่
เรา ไม่ทำกิจกรรม
คุณหมอ
โอ้
ร่วมด้วย
ดำรงดำรงทำอ่ะ
ยไอ้นั่นทวนมากเลย
ไม่ดีเหรอคะ
กิจกรรมเขา4 ทุ่มเมื่อวานไงเรา
ที่มันบอกมี
ที่บอกเป็นหมอ
ไปนอนก่อน
สี่หายมีมะพร้าว
จุฬา ที่บอกเป็นหมอจุฬาไม่ใช่นะ ไอ้นี่ใครก็ไม่รู้ครับแต่ ไปทำงานที่
เขาขายอยู่ที่เนี่ยที่บริกาชาด
บริการเดี๋ยวก่อนบริการอะไร ธนาคารเลือดอะบริการโลหิตนะฮะ
ใช่
คือบริการโลหิตเนี่ยเขาจะต้องออกหน่วย
เอาว่าเลย ไปเบรก15 นาที
ไปเจาะที่นู่นที่นี่ที่ คนจะมาบริจาคเลือดนึกออกไหมก็ต้องมีหมอคุมอีกคนอยู่เป็นลมเป็นอะไรแล้วก็อย่างเงี้ยไอเนี่ยมาสมัคร อยู่ทีมอย่างเงี้ยแล้วเอามาลงว่าเป็นหมอจุฬาเดี๋ยวนี้ออกมานะยาสีฟันหมอจุฬาไปกันใหญ่เลยอันนี้ไม่ใช่หมอจุฬาด้วย แล้วตอนนี้เขาไล่ออกไปแล้วไม่ให้อยู่ที่อะไรนะ
แล้วไอ้สิ่งสหายนี่ไม่น่ากินนะคะมันมีทั้ง sea oil มีน้ำมันกระเทียมน้ำมันมะพร้าวน้ำมัน
ถ้าคุณอยากกินก็ซื้อกินแยกสิครับ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่ามันรวมกันเนี่ยมัน
มันไม่ต้องไปผสมอ่ะ รวมกันเพื่ออะไร
เขาบอกว่ามันช่วยรักษาคอเลสเตอรอล
ถ้าคุณอยากจะกินกระเทียมเพื่ออะไรสมมติคุณอยากจะ
ความดัน
ถ้าคุณอยากจะกินไอ้ตัวนี้กินแยกดีกว่าอย่ากินรวม ไอ้รวมเนี่ยบางอย่างเราไม่ต้องการเราก็ได้ไป
เขาบอกมันมีประโยชน์ทุกตัว
มันไม่จำเป็นกับเรา อะไรนะ
มันมีประโยชน์ทุกตัว
เขาบอกมันคุมได้ทุกตัว
ไม่
มันช่วยคอเลสเตอรอล
เอาละ
ที่ต้องบอก
ช่วย
สองคนนี้ถ้าคุณไปกินกับเขาเนี่ยนะฮะน้ำหนักขึ้นอีกแน่ๆเลย 100%
คุณหมอคะคุณหมอว รงดำรงธรรมเนี่ย
sea oil เนี่ย เออคุณหมอดำรงเออคุณหมอ
ตัวเองกินแล้วตัวเอง หมอวรงดำรง
นี่แหละครับ ไปอ้างว่าเป็นแพทย์จุฬาเป็นหมอจุฬา
แล้วเดี๋ยวก็ไปขายที่นั่นนะอาจารย์
เฮ้ยจริงๆไม่หมอคือสงสัยนิดนึงถ้าไม่จริงแล้วกล้าอ้าง
ในหลวงให้ไปค้นคว้า
นั่นแหละฮะเนี่ยผมว่า
ว่าเป็นแพทย์เป็นหมอประจำในหลวง
น่าจะให้กาชาดเล่นงานเอาชื่อพระเจ้าอยู่หัวไปอ้าง
เนี่ย
เขาบอกว่าในหลวงเนี่ยให้ไปค้นคว้าใช่
จริงๆโดนแล้วทำไมอ้างว่าเป็นแพทย์
อ้างยังไม่ได้
ไหมคะ
ประจำแต่จริงๆไป
เรื่องเลยตรงเนี้ย
search ในนู้นเขาก็ขึ้นเป็นแพทย์หมอประจำ
ใช่เป็นสีสหายเนี่ยค่ะแล้วเขาต้องไปเข้าคิวซื้อกัน
อันนี้เรียนว่า
เมื่อวานก็ฟังคุณรุตบอกว่านึกว่า
เลยนะอาจารย์
พักเดียวจะรู้ว่ามันไม่ได้อะไรขึ้นมาก็เลิกใช้
เป็นชื่อหมอแล้วปรากฏไม่ใช่
มันไม่ช่วยอะไร
ไป
เมื่อวานนี้เขาก็
เลยเหรอ
มัน
ขึ้น
ก็ช่วยแต่ละอย่างแต่ไม่จะคือขาดอะไรต้องการอะไรก็กินอันนั้นทำไมต้องไปกินรวม เหมือนวิตามินรวมนะใครกินอย่างโง่นะฮะ วิตามินรวมเนี่ยมีครบทุกอย่างเลยแต่อย่างละนิดถ้าคุณขาดตัวนี้แล้วก็กินวิตามินรวมมันก็ไม่พอที่จะรักษานี่ออกนะแล้วไอ้ตัวอื่นที่กินเข้าไปนั้นเราไม่ได้ขาด ตกลงกินไปทำไมมันไม่ได้อะไรขึ้นมา
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราขาดอะไร
ก็ไปหาหมอเนี่ยอย่างเป็นชาเงี้ยต้องกินวิตามินบี
ต้องบีอย่างเดียวไม่ต้องบีรวม
ใช่ไหม ไม่ต้องบีรวม B12 B
ไม่ต้อง
อะไรเนี่ย
แล้วความดันนะคุณ
วันซิกเวลเลย
ไม่ต้องวันที่ช่วยได้นะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
หมอกินอะไรฮะ แล้วความดันนะฮะทานอะไร
ไม่ความดันนี่ต้องแล้วแต่สาเหตุ ถ้าคุณเป็นไขมันคุณก็ต้องลดไขมัน
อันนี้อย่างบางทีทานข้าวเนี่ยจับช้อนพอใกล้จะหมดจานเนี่ยมันจะซ่าแล้วค่ะ
วิตามินต้องกิน
แล้วมันจะซ่า
ถ้าใส่อย่างนี้ไม่ใช่ประสาทอักเสบไม่กินวิตามินไม่ได้มาจากคอกระดูกคอทับประสาท
เหรอคะ อ๋อแต่พอปล่อยนี่มันก็
เนี่ย
กินข้าวยังไม่ทันหมดจานเลยค่ะมัน
คือพอคุณอายุมากขึ้นการนี้จะมาเรื่องชานะ ไอ้ชาที่ยืนนานๆชาขาอะไรเงี้ย
อันนั้นคือประสาท
ที่เนี่ยที่ผมเป็นเนี่ยผมเริ่มเป็นปวดชาขาต้องใส่นี้จะได้อยู่ได้นานขึ้น มันต้องมาตามอายุ
อาจารย์ไม่นั่งเลยเก่งมากเลยชั่วโมงครึ่ง
อาจารย์แข็งแรง
ตายอย่างนี้โดนเขา
เออตัวจริงอ่ะ
สี่สหายอ่ะ
ตัวจริงอ่ะที่ออยอ่ะ
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน่ะดูใน YouTube ที่ทำง่ายสไตล์เมื่อวานนี้ตุ๊กจะซื้อบอกตุ๊กตุ๊กทำเองก็ได้
เออดูแล้ว เออรู้แต่ฉันซื้อมีแล้วฉันซื้อที่กรุงเทพไม่ต้องหิ้วไป
สกัดเย็นน่ะ เนี่ยวันนั้นเพื่อนให้มา ขวดนึงขวดขนาดเท่าอาจารย์นี่แหละ
ฉันมีฉัน ใช้มานานแล้ว
แล้วเราก็เอามาทานแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ไปดูเห็นเราก็แบบเราอยากทำเองเราก็เลยเราไปดูใน YouTube ก็เลยทำได้หมด
อ๋อฉันซื้อมานานฉันใช้มานานแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เออแบบที่มันเป็น
แล้วตกลงว่าเรา
เฉพาะทาง
ใช้เราผัดไม่ได้เลยเหรอ
นั่นน่ะเดสรุปแล้วเอามาผัดก็ไม่ได้
ธนาคาร ก็กินของนึ่งไปแล้วกัน แล้วในเมื่อผัดแล้วจะเอาน้ำมันที่ดีมาราดทำไม
ไม่ใช่ เดี๋ยวก็ เราไปเก็บก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเราก็มาซื้อ สั่งไว้ที่เดียวเลย